ต่อไปเป็นการ แบ่งส่วนของเส้นตรงนะครับแบ่งส่วนของเส้นตรง AB นะครับ ให้เป็น4ส่วน นะครับให้เป็น4ส่วนเหมือนโจทย์ข้อที่2นะครับให้เป็น4ส่วนโดยใช้มุมแย้งนะครับทีนี้เราก็สร้างมุมแย้งถ้าโทษนะฮะเราก็สร้างมุมขึ้นมาก่อน1มุมนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการสร้างมุมให้มันเท่ากันโดยกางวงเวียน นะกางวงเวียนขนาดพอประมาณนะครับใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางเขียนเส้นโค้งตัดผ่าน แบบนี้นะครับ ต่อไปใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางเขียนเส้นโค้ง1เส้น นะฮะ แบบนี้นะครับ กำหนดจุดตัดเป็นจุด M N จุดตัดมันไม่ได้สำคัญมากนะฮะแต่มันสำคัญตอนที่ว่าเวลาเรา พูดถึงตำแหน่งอ่ะมันจะสำคัญตรงนั้นนะครับต่อไปกลางวงเวียนนะครับขนาด MN รัศมี MN นะครับแบบนี้ ใช้จุด S เป็นจุดศูนย์กลาง ใช้จุด S เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนเส้นโค้งตัดผ่านเดี๋ยวนะฮะ เขียนเส้นโค้งตัดผ่านอย่างนี้นะมันเขียนยากนิดหนึ่งว่ามันเล็กนะครับ เมื่อได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะเราก็เขียนมุมนะครับ นะเขียนแขนของมุมนะครับ นะแบบนี้ ต่อไปขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ นะ ก็คือเรากางวงเวียนขนาด พอประมาณนะเราต้องการแบ่งเป็น4ส่วนเราจะต้องขีดแขนของมุมกี่ครั้งครับนักเรียน3ครั้งนะครับนะ โอเคได้ลองเทียบดูแล้ว1 2 3แบบนี้นะครับ กางวงเวียนเท่าเดิมนะครับ1 2 3แบบนี้นะฮะ ครูไม่ได้กำหนดจุดแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการกำหนดจุดก็กำหนดไปนะครับ ทีนี้การลากเส้นมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบางคนงง แต่มันไม่น่างงนะ ตัวแรก จุดแรกคู่กับจุดสุดท้าย นะครับ ตรงกลางแล้วก็ขยื่นมาเรื่อยๆตามลำดับ นะครับ แบบนี้1 2 3 4นะครับ เท่ากันไหมลองมาวัดดูนะฮะ ประมาณ 1.8 นะครับ อันนี้ก็ 1.8 นะ เท่ากันนะครับ สรุปว่าเท่ากัน 1.8 ทั้งหมดเลย นะฮะนะ ก็จะได้ ส่วนของเส้นตรง AB ที่เราสามารถแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันได้แล้วนะครับจบครับ